ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้ะน้องของขวัญโอเคเอาวางไว้นี่แหละโอเคค่ะน้องพี่น้องค่ะเส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ ไปเล่นลุงปอนแล้ว ลุงปอนกับน้องอันดานะ
มากินมาจ้าน้องอาตาโยเล็ก
<laughs> น้องอันดากินไม่ได้ น้องอันดาตัวเล็กเห็นไหม ครอบครัวจำเนี่ย ติดผัก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้าพี่น้องลืมเห็ดให้เบิงข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าของตั้มมี่คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าแกมกับแคบหมูหอมๆกรอบๆเนาะใส่กุ้งสุกน้ำจ้าวันนี้อยากกิน ปะน้ำลายแตกแล้วจ้ะไปกินดีกว่า สวัสดีจ้ามื้อนี้พอกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้ตามมากับน้องของขวัญจ้า สวัสดีแล้วใช่ไหมคะสวัสดีหรือยังเอ่ยสวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้พาเพิ่นมากินตำซั่วข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้าพี่น้องจ้า แบบเส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนุ่มหนับเหนียวพันยันไส้เนาะเพิ่นอยากถ่ายกับแม่จ้าบอกแม่หนูขอถ่ายคลิปด้วยนะคะว่าซัน ผู้ใหญ่บอกว่าหนูจะรอถ่ายกับป๊าป๊าว่าซัน อ่ะวันนี้มากับแคบหมูตั้มมี่หิวข้าวคือเก่าจ้าอ่ะหยิบค่ะลูกหยิบลงไปเลยโอเคค่ะ น้องของขวัญโอเคเอาวางไว้นี่แหละโอเคค่ะเอาลงอีกไหม เอาลงอีกบอ <laughs> โอเคของขวัญนี่วันที่26คนกับพ่อ3 ปีเลยจ้ะพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อกับ3 ปีแล้วตัวนี้ลูกสาว โอเคอันนี้ของหนูนะโอเคไหมลูกมันจะไม่เผ็ดเนาะ เอาวางไว้นั่นแหละลูกโอเคค่ะโอเคโอเคอะ มาจัดเลยลูกเลยจัดเลย หนูก็กินแคบหมูนะลูกนะเพราะว่าอันตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ฟองเพิ่นก็อยากทายน้ำ ใส่กุ้งน้ำค่ะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ <laughs> ขายช่วยหน่อยเดียว
เนี่ย
ไงบ้าง
เนี่ย
มีติดมันด้วย
ไม่ให้กี่บา
ติดฟันหรือติดมัน ค่ะลูก
แม่ แม่นี่นี่ แม่
ค่ะเจียงเลย เสียงว่ะ พี่น้องค่ะ เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ ช่วงนี้อาจจะได้เส้นน้อยแกมไปด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าลงขนมเส้นเพิ่นแห้งบ่ทัน เพิ่น <laughs> ก็เลยปรับภูมิมันหน่อยลงนะคะฝนก็ตก แต่ว่า เอามาแกมแค่ 200-300 ห่อนึงนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ กินผักค่ะกินไหม
กินผักนี้
ผัก <laughs> ยังได้ไหม
ไม่ได้
ยังได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เราเรียกลุงปอนกับลุงหนุ่ยมากินด้วยหน่อยเร็ว ลุงหนุ่ยอยู่กับเราอยู่แล้วเรียกลุงปอนแล้ว ลุงปอนกับน้องอันดา
มากินมาจ้าน้องอันดาโยเล็ก
<laughs> น้องอันดากินไม่ได้ น้องอันดาตัวเล็กเพิ่นมา <laughs> น้องอันดาตัวเล็กเหรอลูก อร่อยไหม
เ
มื้ออื่นก็สิ พากันไปล่องแพแล้วพี่น้องค่ะ เตรียมข้าวเตรียมของแล้วจะซื้อของมาเฮ็ดกิน ไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องปังปอนพี่เบียร์พี่หนุ่ยค่ะครอบครัวตามน้ำค่ะ อะไร เป็นไร อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ ของเล่น ของเล่นเพิ่น มาละขี่นกเพิ่งหาซื้อได้จ้ะพี่น้องเลยบอกใหญ่ซ้ำฝ่ามือนี่
เบิ่งไปอ่ะ
แต่มันก็บ่ได้แก่ได้ค่ะพี่น้องมันอ่อนอยู่
เจ็บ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 
ของ
เล่น
ฮะ
เอาของเล่นอ่ะ
ของเล่นหนูอ่ะ
ของเล่นของหลอน เสร็จ นี่ของนี้อ่ะ ของพี่อ่ะ
กุ้งตัวใหญ่ไง
แม่ค่ะ
ค่ะ
หน่อไม้อยู่
ป้าป้าไปไหนคะ
ป๊าป๊าที่เป็น
ป้าป้าอยู่ไหน
ป๊าป๊ากับวิ่งไปทีวี
หืม
อะไรกับไปดูทีวี
รากหอมชูเลยพี่น้อง กินได้เหรอ รากหอมชูอะไรสนใจกะ ทักมาสั่งซื้อได้เพจตั้มหรือเพจ เอาเพจตั้มเนี่ย เคยอ้วนได้ค่ะเราสั่งให้ โลละ130 บาทเท่านั้น กินกับผัดไทยก็มีโคราชโคตรแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ครอบครัวจำเนี่ย ติดผัก บ่กินบ่ได้เลย แบบว่าต้องมีไว้ติดบ้านนะคะ หนูกินอีกไหมลูกแคบหมู หืมกินไหม กินไหมคะ น้องวายุไม่สบายเหรอ
มาดู
ไม่สบาย หืม
เอาสิ
หืม เห็นไหม น้องวายุไม่สบายน้องวายุต้องฉีดยา
เอาฉีดยา
อ๋อ เสียงใครลูก
เอาฉีดยา
หืม
เอาฉีดยากับคุณย่า
เอ้าของน้องวายุหนูจะของน้องทำไม น้องคือหัวดีแท้ หัวดีแท้เนาะอ้วนเอ้ย จนลืมว่าเป็นไข่ได้เนาะอ้วน ว่าอยู่ขนาดเป็นไข่ยังหัวอยู่เห็น
เอาฉีดยา
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่โอเคไหม
หนูอยากชูมา
แม่กินยาของน้อง
ฉีดยา ให้คุณย่าไปฉีดยา
คำมาแรงมากกะหาแนวอยากแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ได้ เฮ็ดแนวกินแรงเนาะช่วง5 โมงแลง6 โมงแลงนะคะ สะระแหน่เนี่ยถ้ามีจะไม่ปักไว้ กำลังเกิด กระถางข้างหลังเนี่ยค่ะ กำลังเกิด สะระแหน่มันติดง่ายนะมันหนาฝน ปลูกใจกับง่ามตามมา อ๋อ เป็นไรสาวน้อย ยิ้ว <laughs> เป็นยัง เป็นไร เจมัน ไหนใครสวยคะ <laughs> เนื้อผากันโหนกพอดีเลยไงขึ้นมากไปต้องเฮ็ดหยัง
เอามา
เฮ็ดแต่ดังอย่างเดียว
เอา แม่คะหนูอยากเอาฉีดยาอ่ะ โอ้โหฉีดยาใช่ไหมอ่ะ
อยู่ไหนคะ
หนู
ของน้องหรือเปล่าลูก
ย่า
ถือเอาเรียกฉีดยาของน้อง
ฉีดยาของหนู
เดี๋ยวพาไปซื้อให้เอาเยอะๆเลย
ยังไม่ได้ถูก
ทำไม ห่อนแบบว่า เปิดพัดลมอ่ะเปิดพัดลมกับมีแต่ไอห่อนนะคะพี่น้องบ่ได้ว่ามีไอเย็นเลย <laughs> ห่อนแห้ง แพ็คของอยู่อย่างนี้อ่ะเหงื่อแตก ฮะมันขี่หนีเมื่อ มานั่งดิไปถึงมาแล้ว
ฉีดยาฉีดเข็มอ่ะ
หืม เอาน้ำคุณย่า โอ้ยจนหัวจะคว่ำค่ะ พี่เบน พี่เบนจ๋า พี่เบนจ๋า พี่ลิบเบน พี่ลิบเบน <laughs> พี่ลิบินย่างเอาน้ำมาให้คุณย่า เอาน้ำคุณย่าเสร็จแล้วเราให้บอกว่าเจ็บตาถามว่าตาเป็นอย่างหนูเอามือตีตาตัวเองเอาแต่บ่ เอามือจิ้มตาของ
น้องอายุ
<laughs> พี่ลิบบินมาขายแคบหมูช่วยให้แม่หน่อยเร็ว มาขายแคบหมูให้หน่อยเร็วคนสวยเร็ว เว้ยเว้ยเว้ย <laughs> ย่าน ขายแคบหมูให้หน่อยเลยของขวัญ อ่ะนี่แคบหมูเนี่ย
มันเผ็ด
ไม่เอา อันนี้บ่กินเผ็ด ปลาแดกก็บ่กิน ผักกินอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นกินผักเก่งแต่ว่าปลาแดกเพิ่นบ่ค่อยกินปานใดพออยู่ในท้องเนี่ย กินหลายกินเกือบซุมื้อในช่วงหน้านี่แหละเพิ่นก่อนสิคลอดนะอู้ออกน้ำหนักของขวัญนี่ 3,553 กิโล ว่าไงแม่ กำ กิโลค่ะ คือถึงไงฮะ แบบ คนที่สองของขวัญนำพาเอาเฮ็ดมันเลย ของขวัญเนี่ยโอ้ยออกง่ายสบายสบาย แต่ ริบบิ้นอะ ตั้มคลอดเองตั้มออกเองโอ้ริบบิ้นออกมาตัวใหญ่แห้งแน่พี่น้อง ริบบิ้นน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,700 ริบบิ้นอะตั้มคลอดเองริบบิ้น ออกมาตัวบักน้อยเลย หนาใหญ่เม่เห่อู้ย ก็เลยว่าเอ้ยมันลูกข่อยอยู่บ้านเนี่ยเราก็หมอหยิบผิดอยู่บ่ ออกมาแบบหนาบักใหญ่เลยได้พี่น้อง ดังกับบ้านบานนะ ก็เลยมันเป็นลูกข่อยแบบคุณหมอตอนอยู่เศร้าคือดังบอกโดงนะท่านเนี่ย หือ อะไรลูก
ฉีดยาฉีดเจนอ่ะ
ยืนยัง มันฉีดแขนเหรอใครเอาอ่ะ
คุณย่าเจ็บแขนอ่ะ ฉีดยาหู
เป็นของหนูตอนไหนของวายุ ได้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอเนาะเอาไหมพาไปหาหมอไปหาหมอก็ได้เข็มมาเหมือนน้องไงเอาไหมล่ะ
เอา
เอาอะ ว่าอยู่เป็นไข่ เราได้ เข็มฉีดยามานำ หอม เอาครับ ม่วนใส่ ใส่ห่อหนึ่งกินมันต้องกินสองคนต่ำกับบิ๊กอ่ะ มันยังสิเบิด แต่มากินเส้นอยู่แต่ว่าหันกินได้บ่หลายพี่น้องค่ะก็กินได้บ่หลายก็กินได้ซ้ำอิ่มนั่นแหละค่ะ ว่า เอา เอานั่งลงเป็นยังไง ของขวัญ ย่านเอ่ยมาหยาตำแหน่งบ่บอกให้หน่อยเร็วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ เว้ยมาหลายเห็นน้องแบบจะไปเอาเข็มฉีดยาหยัง
จ้า
หื
เอาฉีดยาของคุณมองใบยู
ของยูลูกเข็มฉีดยาของยู
ฉีดยาของหนู ฉีดยาของหนูหนูไม่เจ็บ
หนูไม่เจ็บ <laughs> ไม่ทางอยากฉีดยา ไม่แต่เขาอยากเข็มฉีดยาพี่จะไปฉีดยาไปฉีดยาให้อย่าง หื ไปพาไปหาหมอเอาปะ ไปปะ
ฉีดยา
นั่นแหละจะพาไป อยากไปไหนหาหมอ อยากได้เข็มฉีดยาน้ำน้องน้องไอ้มันเป็นไส้ลิงอันกินยานะคะพี่น้อง ก็ว่า ของขวัญเพื่อนเนี่ยอยากได้ของน้อง น้องกินน้องไอ้บ้ายูเอามาเล่นข้างนอกเพราะว่าบ้ายูอยู่ในห้องแอร์แล้วมัน เป็นไข่นะคะพี่น้องค่ะหามอยู่ห้องแอร์มันก็นั่งอยู่นี่แหละ ผัดกันถ่ายคลิปก็เอื่อยเพื่อนบอกว่ามื้อนี้หนูสิถ่ายคลิปกับแม่เด้อ วันนี้ของขวัญจะถ่ายคลิปกับแม่ เดี๋ยวริบบิ้นน่ะจะถ่ายคลิปกับป๊าป๊าเองเพิ่นว่าที่เพิ่นจัดแต่งกันเนี่ยพี่น้อง
แขนนะคะ แขนนะคะ
โอ้ยอิ่ม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจกระเทียมโทนแคบหมูขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ แล้วก็รากหอมชู่ หรือว่าจะเป็นแจ่วปลาร้าน้ำปลาร้าคือกันค่ะน้ำปลาร้าตำมีเด้อตาตำเศษเนี่ยน้ำปลาร้าบริเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะพอกันคลิปหน้าได้อจ้าเด้อบ่ถ้าจะไหว <coughs> พอกันคลิปหน้าได้จ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า เอา แม่นหยังล่ะบะ
<laughs>